เขามีตำนานว่าในสมัยโบราณเนี่ยนะครับพระเศียรพระพุทธรูปองค์เนี่ยนะครับบอกหวยแม่น จนเจ้ามือหวยเนี่ย จึงต้องให้ผู้ที่มีวิชานะครับวิชาอาคมต่างๆเนี่ยมาทำพิธีแล้วเอาตะปูมาตอกที่ปากพระพุทธรูป ครับวันนี้เราก็จะมาพูดเกี่ยวกับเรื่องตำนานของพระแสนแซ่วนะครับพอดีผมนั่งเปิดดูในช่องโซเชียลสื่อต่างๆนะครับผมก็เห็นเขาพูดถึงตำนานของพระพุทธรูปนะครับแสนแซ่ว นะครับซึ่งเป็นเศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่เขามีตำนานว่าในสมัยโบราณเนี่ยนะครับพระเศียรพระพุทธรูปองค์เนี่ยนะครับบอกหวยแม่น จนเจ้ามือหวยเนี่ย จึงต้องให้ผู้ที่มีวิชานะครับวิชาอาคมต่างๆเนี่ยมาทำพิธีแล้วเอาตะปูมาตอกที่ปากพระพุทธรูป นี่คือความเชื่อของคนสมัยก่อนที่เขาเล่าขานกันมานะครับแล้วก็ของหลวงพ่อวัดไร่ขิงก็จะมีรอยตอกตะปูที่ปากนะครับเท่าที่ผมฟังเขาเล่ามานะครับที่ผมไปดูในคลิปต่างๆนะครับเขาเล่ากันว่าเป็นตำนานอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ของความศักดิ์สิทธิ์ของหลวงพ่อที่บอกหวยแม่นแล้วคนเลยเอาตะปูมาตอกปาก ทีนี้เราลองมาดูความเป็นจริงนะครับผมพระแสนแซ่วเนี่ยนะครับเป็นเศียรพระพุทธรูปขนาดใหญ่ซึ่งเป็นศิลปะเชียงแสนถ้าไม่ผิดนะครับแล้วก็ต้องบอกว่ากรรมวิธีในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเวลาพระพุทธรูปองค์ใหญ่เนี่ยเขาหล่อเนี่ยเขาไม่ได้หล่อทีเดียวองค์เดียวทั้งองค์เลยนะครับเขาหล่อเป็นชิ้นเอามาประกอบกันนะครับหล่อแขนท่อนหนึ่งหล่อมือท่อนหนึ่งหล่อองค์พระเนี่ยอย่างองค์พระที่ทุกคนเห็นอยู่ด้านหลังผมเนี่ยนะครับ นี่เดี๋ยวจะให้ทุกคนมาดูเข้ามาดูใกล้ๆนะครับพระในสมัยโบราณเนี่ยนะครับถ้าเป็นไซส์ใหญ่อันนี้ยังถือว่าใหญ่แต่ว่ายังใหญ่ไม่มากนะครับผมแต่ใน ระดับเราก็ถือว่าองค์ใหญ่แล้วแต่สมัยโบราณพระพุทธรูปเนี่ยหล่อใหญ่กว่านี้อีกนะครับซึ่งพระแสนแซ่วเนี่ยองค์เบิ่มเทิ่มเลยแค่เศียรก็องค์ใหญ่มากเลยนะครับ เราจะมาบอกว่ากรรมวิธีการทำในสมัยโบราณเนี่ยนะครับเขาจะหล่อเป็นชิ้นๆนะครับหล่อพระพุทธรูปเป็นชิ้นๆเห็นไหมสังเกตไหมว่าองค์เนี้ยจะมีเส้นผ่ากลางเห็นไหมครับเส้นผ่ากลางองค์พระเลยนะครับอันนี้คือกรรมวิธีการหล่อสองท่อนเห็นไหมครับ เขาจะหล่อท่อนบนแล้วก็ท่อนล่างนะครับแล้วก็เอามาประกอบกันทีเนี้ยไอ้รอยหมุดหรือรอยตะปูที่เราเห็นกันเนี่ยที่เขาบอกว่าเป็นตะปูไปตอกปากพระเนี่ยจริงๆไม่ใช่นะครับพระหล่อในสมัยโบราณเนี่ยเวลาหล่อมาก็จะมี ส่วนที่ผุเป็นส่วนที่มีตำหนิหล่อไม่เต็มบ้างหล่อเป็น มีรอยว้าวบ้างนะครับเขาก็เลยเอาโลหะเนี่ยนะครับ มาอุดเอาไว้อย่างอันเนี้ยเป็นรอยตอกลิ่ม เป็นลิ่มนะครับเขาใช้ลิ่มเนี่ยตอกเพื่อยึดองค์พระเข้าไปนะครับก็จะเป็นรอยตะปูเห็นไหม จะเป็นรอยตะปูแต่คนสมัยก่อนคิดว่าเอ้ยโอ้โหใครเอาตะปูมาตอกพระแล้วก็ไปพูดถึงอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์จริงๆไม่ใช่จริงๆเป็นกรรมวิธีในการสร้างในสมัยโบราณนะครับอย่างองค์เนี้ยก็จะเห็นว่ามีรอยหล่อครึ่งนึงแล้วมีรอยเป็นลิ่มตอกนะครับทีเนี้ยเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงตะปูที่เขาบอกว่าตอกที่ปากพระเดี๋ยวพาไปดูอีกองค์นึงเดี๋ยวไปดูอีกองค์นึงนะครับ มาดูองค์นี้องค์นี้จะเห็นได้ชัดเลยนะครับอย่างตำนานพระแสนแซ่วที่เขาบอกว่ามีรอยตะปูตอกที่ปากพระนะครับจริงๆอ่ะไม่ได้มีใครเอาตะปูไปตอกปากพระหรอกครับผมพระไม่ได้ให้หวยแม่นหรอกครับจริงๆมันเป็นการหล่อในสมัยโบราณอย่างเขาหล่อมาเนี่ยหล่อไม่เต็มอ่ะผมยกตัวอย่างนะครับเวลาหล่อมาก็จะมีรอยผุอย่างนี้เห็นไหมเขาเรียกว่าหล่อไม่เต็มนะครับจะมีรอยผุ มีรอยผุมีเป็นรูนะครับเนี่ยเห็นไหมทุกคนนี่จะให้ดูตรงนี้เวลาหล่อมานะครับ จะเห็นว่ามีรู สมัยโบราณเนี่ยพอหล่อมาแล้วเนี่ยเป็นรูๆอย่างเงี้ยเป็นรูก็คือหล่อไม่เต็มนะครับคนโบราณเนี่ยเขาก็จะเอาโลหะเนี่ยยัดเข้าไป แล้วก็ตอกแล้วก็ขัดเพื่อลบไม่ให้เห็นรูนะครับดูอย่างตรงนี้นี่แก้มพระเห็นไหมเห็นที่แก้มพระไหม ที่แก้มพระก็จะเป็นรอยรูคล้ายๆหัวตะปูนะครับนี่คือการซ่อมในสมัยโบราณนะครับนี่ดูที่จมูกพระเห็นไหมครับ เวลาหล่อมาแล้วเนี่ยหล่อไม่เต็มเนี่ยเขาก็จะใช้โลหะเนี่ยตอกเข้าไปแล้วก็ขัดขัดขัดเพื่อให้ปิดรอยรูที่มีแผลนะครับผมเนี่ยอย่างเช่นคางพระเห็นไหมครับ คางเวลาหล่อไม่เต็มเขาก็จะเป็นการซ่อมในสมัยโบราณนะครับเอาโลหะเนี่ยตอกเข้าไปแล้วก็ขัดนะครับขัดเพื่อไม่ให้เห็นรูนะครับนี่ดูตรงแก้มหนึ่งเห็นไหมเป็นรอยคล้ายๆหัวตะปูเห็นไหมครับตรงหูนี่เห็นไหมสอง เห็นไหมครับตรงแขนนี่ตรงนี้เราจะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีเยอะมากเลยนะครับเห็นไหมจะเป็นรอยตะปูนะครับตามแขนตามองค์พระคือเป็นกรรมวิธีในการหล่อไม่เต็มแล้วเขาก็มาใช้โลหะซ่อมนะครับเพื่อให้ผิวพระเนี่ยเรียบ เพื่อไม่ให้เห็นว่าเป็นรูนะครับอย่างเช่นในตำนานที่เขาเล่ากันว่าพระแสนแซ่วเจ้ามือหวยสมัยโบราณเอาตะปูมาตอกปากพระจริงๆไม่มีใครเอาตะปูไปตอกปากพระหรอกนะครับคือสมัยโบราณเนี่ยเขาหล่อมาแล้วมีแผล ที่เราเห็นในคลิปหรือในรูปพระแสนแซ่วเนี่ยตรงปากเนี่ยจะมีรอยเหมือนตะปูตอกจริงๆในสมัยโบราณเนี่ยในสมัยที่เขาสร้างพระเลยนะครับเขาน่าจะหล่อมาแล้วมีรูตรงนี้เขาเลยเอาโลหะเนี่ยตอกเข้าไปแล้วก็ขัดขัดให้ผิวพระเนี่ยเรียบเพื่อไม่ให้เป็นรูนะครับทีเนี้ยมันก็จะหลงเหลือรอยที่อุดพอคนสมัยก่อนเนี่ย เห็นรอยก็เล่าขานกันเกี่ยวกับเรื่องอิทธิฤทธิปาฏิหาริย์ความเชื่อว่าหลวงพ่อ ให้หวยแม่นหลวงพ่อศักดิ์สิทธิ์แล้วก็เจ้ามือหวยเนี่ยก็รู้สึกว่าโกรธพระพุทธรูปองค์นี้ให้หวยแม่นก็ไปจ้างคนมีวิชาอาคมเอาตะปูมาตอกปากพระเพื่อไม่ให้หลวงพ่อให้หวยได้อีกนี่แหละเขาถึงเรียกว่าความเชื่อนะครับเชื่อได้นะครับแต่ต้องศึกษาด้วยนะครับเชื่อแบบไม่งมงายนะครับ EP นี้ก็มาทำคลิปเป็นสาระเล็กๆน้อยๆนะครับให้ทุกคนได้รู้กันนะครับก็คือเราต้องเชื่อแบบมีสติบางสิ่งบางอย่างบางตำนานก็ใช่ว่าจะเป็นเรื่องจริงเสมอไปนะครับโอเคครับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ช่องอั๋นโอกิด้วยนะครับสวัสดีครับ